สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับเซลล์สอง ISUZU ฮิวหงวนมอเตอร์สาขาเพชรเกษมร้อยแปดกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมผมอยู่ที่ลานกว้างของ ISUZU ฮิวหงวนมอเตอร์สาขาเพชรเกษมร้อยแปดโชว์รูมของผมนั่นเองนะด้านหลังของผมนะครับคือเจ้า ISUZU รุ่นนี้เลยครับผมเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ ขายดีนะครับผมและครองใจสาย ISUZU มายาวนานมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเจ้า ISUZU D-Max X Series ตัว Speed นะครับ cab นะครับผมสองประตูนะตัวนี้นะสีขาวนะครับผมมาว่าด้วยค่าตัวก่อนนะครับผมราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทสำหรับตัวสีขาวนะครับและเพิ่มมา เจ็ดพัน บาทนะครับผมสำหรับสีดำนะเป็น เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทสำหรับตัวสีดำนั่นเองตัวนี้นะครับผมภายนอกภายในเป็นยังไงนะครับและของแต่งตัวนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันเลยเชิญเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้าตัว ISUZU D-Max X Series Speed นะครับผมตัวสองประตูสีขาวตัวนี้นั่นเองนะมาเริ่มต้นการรีวิวกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวรถเขาจะเข้ามา service กันนะครับผมตรงนี้นะเดี๋ยวตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ก็จะไม่ว่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราเริ่มไปกันเลยดีกว่าเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับผมด้านหน้าของเขานะครับกระจังหน้าจะเป็นแบบสองครีบนะครับผมสีเป็นแบบ two-tone นะด้านบนเป็นสีดำ piano black นะครับผมตัดกับตัวสีแดงเลือดหมูแบบนี้นั่นเองโลโก้ ISUZU เป็นตัวสีแดงนะครับผมด้านข้างตกแต่งด้วยลวดลายนะครับทั้ง Kevlar ทั้งซ้ายและขวาแบบนี้เลยนะ ฝากระโปรงด้านหน้านะครับผมมีการตกแต่งลวดลายนะครับเป็น X Series นะครับผมสำหรับ X Series เท่านั้นที่เป็นลายแบบนี้นะด้านหลังด้านข้างนะครับก็ตกแต่งด้วยตัวสีแดงเลือดหมูนะครับและตัวสัญลักษณ์ตัว X Series เนี่ยก็จะเป็นตัวสีเทานะครับลวดลาย X Series นั่นเอง ทีนี้นะครับตัวไฟหน้านะครับไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมตัวโคมไฟเป็นตัวโปรเจคเตอร์ด้านล่างนะครับจะประกอบไปด้วยตัวไฟเลี้ยวนะครับผมและไฟตัดหมอกแบบหลอดไส้ไฮโดรเจนนั่นเอง ต่อมานะครับด้านล่างของเจ้าตัวรถนะครับผมก็จะตกแต่งด้วยลวดลายของตัวสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตก็จะเป็นตัวสีขาวนะครับผมตัดกับตัวสีดำสีดำตรงนี้จะเป็นตัว Kevlar นะครับผมและจะมีกิมมิคสีแดงด้านล่างตรงนี้ด้วยนะนี่นี่นี่สวยงามมากๆเลย ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับผมตกแต่งด้วยลวดลายของตัวสัญลักษณ์ X Series นะครับเป็นตัว X สีแดงนะครับผมตรงกลางเป็นตัวสีดำนั่นเองนะตัวนี้สวยงามมากๆสำหรับ X Series เท่านั้นนะครับที่จะเป็นแบบนี้นะ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับตัวสีดำด้านนะครับผมและมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ built-in มีมาให้นะ เช่นเดิมนะครับผม X Series นะครับก็จะตกแต่งด้านล่างเป็นสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะครับด้านข้างเป็นสีขาวนะ มือจับประตูนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม ของแถมที่จัดให้นะครับก็จะมีฟิล์มนาโนเซรามิกนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้คิ้วกันศาสตร์นะครับผมเป็นของ ISUZU D-Max สี่ชิ้นจัดให้เลย เสาอากาศด้านบนเป็นสีดำสั้นนะครับผมส่วนที่ปัดน้ำฝนจะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบธรรมดานะครับผมแยกตัวฉีดน้ำออกจากตัวกั้นปัดนั่นเอง มาดูด้านหลังกันต่อนะครับ liner ปูกระบะอันนี้จัดให้เลยนะครับผมเป็นของแท้จากทาง ISUZU D-Max เลย ด้านหลังกระบะนะครับผมมือจับกระบะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับและมาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in มีมาให้นะ ลวดลายเช่นเดิมนะครับผมเป็นลวดลายของ X Series นะครับด้านข้างเป็นตัวสีเลือดหมูนะและและตรงกลางนะครับเป็นสีเทานั่นเอง โลโก้ต่างๆนะครับผมทั้ง ISUZU D-Max และตัว X Series นะครับผมตัว ISUZU จะเป็นสีแดงนะครับ D-Max จะตัวสีโครเมียมและตัวสัญลักษณ์ X Series นะครับจะมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะครับที่จะเป็นแบบนี้นะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมตัวตัวไฟด้านในเป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนนะครับ สเกิร์ตด้านหลังนะครับผมตกแต่งลวดลายนะครับผมสีเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดกับตัวสีดำและลวดลายตรงกลางนะครับก็จะมีตัว Kevlar นะครับผมตัดกับตัวลายขีดแดงตรงนี้นั่นเอง สวยงามมากๆเลย ทีนี้เรามาดูของแต่งพิเศษที่ลูกค้าจัดเพิ่มกันดีกว่านะครับผมด้านบนนะครับลูกค้าจัดเป็นตัวแก๊ปหลังนะครับผมสีดำตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นแบบสปอยเลอร์หลังนะอันนี้อยู่ที่คนเรียกนะครับผมก็จะเรียกแก๊ปหลังหรือตัวสปอยเลอร์หลังก็ได้นะครับ สวยงามมากๆ ทีนี้นะครับผมของแต่งที่ลูกค้าจัดเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งจะเป็นตัวล้อแม็กนะครับผมลายใบพัดนะครับขอบสิบแปดนิ้วนะครับผม อุปกรณ์ต่างๆที่ลูกค้าจัดเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นตัวครอบดิสเบรกนะครับลาย Brembo สีแดงนะและชุดน็อตต่างๆลูกค้าจัดเป็นตัวสีแดงยกชุดเลยรัดด้วยยางนะครับผมขนาดนะ สองสี่ห้าทับสี่ห้า แซด อาร์ สิบแปด นั่นเอง เดี๋ยวให้ดูรอบๆตัวรถก่อนนะครับผม อันนี้ก็สวยงามมากๆเลยนะครับอันนี้ลูกค้าก็จัดเต็มกันเลย ทีนี้เราเราชมภายในกันต่อเลยเชิญเลยครับ อ่าละครับทีนี้เรามาชมภายในกันต่อนะครับก็ต้องย้ายสถานที่นิดนึงครับเพราะว่าเมื่อเมื่อกี้ตรงลานกว้างเนี่ยเขาก็จะมีการ service รถใหญ่กันแล้วนะครับของศูนย์ของผมก็จะมี service รถบรรทุกด้วยนะครับตรงส่วนตรงนั้นก็จะใช้เป็น ลานจอดนั่นเองนะทีนี้ก่อนที่เราจะมาชมรีวิวกันนะครับผมเดี๋ยวผมขาดตกบกพร่องเรื่องของของแต่งไปจุดหนึ่งนะเมื่อกี้สตาร์ทรถเปลี่ยนจุดมาตรงนี้นะครับเลยนึกขึ้นได้นะได้ยินเสียงท่อพอดีว่าคันนี้มีการเปลี่ยนท่อมาด้วยนะครับผมท่อนะครับก็จะเป็นปลายท่อซิ่งนะครับผมอยู่ตรงนี้นั่นเองนี่เลยเป็นปลายท่อซิ่งไทเทเนียมนะครับผมสวยงามมากๆตรงนี้นะ ทีนี้นะครับเราก็มาชมภายในกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเสียงติ๊ดๆตัวนี้นะครับผมดังมาจากที่เราคากุญแจและเปิดประตูทิ้งเอาไว้นั่นเองเมื่อเราดึงกุญแจออกมานะครับผมเสียงก็จะดับไปแบบนี้นะ กุญแจนะครับผมจะเป็นกุญแจแบบดอกไขนะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวรีโมทตัวรถนะรีโมทก็จะมีตัวล็อกประตูแล้วตัวปลดล็อกนั่นเองนะครับ ทีนี้มาชมภายในกันต่อเลย พวงมาลัยนะครับผมจะเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะครับผมไม่มีหุ้มหนังใดๆมานะแต่ว่าตัว X Series เนี่ยเขาก็จะตกแต่งลวดลายของตัว ISUZU เนี่ยเป็นตัวสีแดงนะครับผมแล้วด้านล่างตรงเนี้ยก็จะเป็นสีดำเป็น No Black นั่นเอง ด้านซ้ายมือนะครับผมจะเป็นตัว control ตัวเครื่องเสียงนะครับผมเป็นตัว ปุ่ม control นั่นเองนะไม่มี cruise control มาให้นะครับสำหรับตัวขวามือนะ หน้าจอนะครับผมจะเป็นหน้าจอ touch screen ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผมสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่อ Apple CarPlay และต่อ MirrorLink ได้นะครับ แอร์เป็นแบบ manual ด้านล่างนะครับผมก็จะมี power outlet หนึ่ง จุดตรงนี้นะแล้วจะมีเสียบ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ อย่างละหนึ่งจุดตรงนี้นั่นเอง เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับผมหัวเกียร์เป็นตัวหัวเกียร์ดำนะครับแต่ว่าตัวนี้เขาจะมีตกแต่งลวดลายนะครับผมเป็นตัวตะเข็บสีแดงสำหรับตัว X Series เท่านั้นนะ คอนโซลหน้านะครับผมจะเป็นแบบ hard นะครับผมเป็นแบบพลาสติกแข็งนะครับแต่ว่าจะมีการตกแต่งลวดลายนะครับผมเป็นลวดลายสำหรับ X Series นะครับเขาจะมีไล่สีนะครับผมเป็นสีดำไปจนถึงสีแดงและตรงปลายสีแดงก็จะมีสัญลักษณ์ตัว X อยู่ตรงนี้ด้วยนั่นเองสวยงามมากๆนะครับผม X Series เขาจะเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีนะ ตรงเรือนไมล์นะครับผม X Series เนี่ยเขาก็จะมีตกแต่งลวดลายนะครับผมเป็นตัว X อยู่ตรงนี้นะครับผมมีกิมมิคเก๋ๆนะครับอยู่ทั่วไปของตัวรถเลยนะสำหรับ X Series นะครับ แผงด้านข้างประตูนะครับผมเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบ hard เช่นเดียวกันนะเป็นพลาสติกแข็งนะครับพักแขนจะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับผม ออปชันต่างๆที่มีมาให้นะครับจะมีกระจกไฟฟ้านะครับผม central lock ตัวล็อกกระจกไฟฟ้าและตัวปรับบานกระจกไฟฟ้านะครับแต่ว่า X Series ตัวนี้ยังไม่คงไม่มีกระจกไฟฟ้าเอ้ยยังไม่คงไม่มีตัวพับกระจกไฟฟ้ามาให้นะ ลวดลายด้านข้างนะครับตรงดาบเนี่ยก็จะเป็นตัวสีดำเป็น no black ตัดกับตัวสีแดงนะครับผม เบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับผมเกรดพรีเมียมลวดลายเป็นลายสปอร์ตนะครับผมสีนะครับจะเป็นสีแดงนะครับผมตัดกับตัวสีดำแบบนี้นะอันนี้สำหรับ X Series เท่านั้นที่เป็นสีนี้นะครับแล้วก็ตรงหัวเบาะนะครับผมก็จะตกแต่งลวดลายนะครับมีลายตัว X นะครับสำหรับ X Series เท่านั้นที่จะเป็นแบบนี้นะ หลังคานะครับผมเป็นสีดำนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ของแถมที่จัดมาให้นะครับจะมีเบาะเบาะแคปนะครับผมแล้วจะมีผ้ายางปูพื้นนะตรงนี้นี่ครับผม ภายในก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะออกรถ ISUZU นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียว สอง ประตู สี่ ประตู ตัวเตี้ยตัวสูงหรือรถ พี พี วี อย่าง ISUZU Mu X นะครับก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ นะครับไว้ในคลิปคลิปนี้นะครับและด้านล่างตัวคลิปผมก็จะมีเช่นเดียวกัน สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ติดตามผมมานานมากๆแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับผมขอความกรุณานะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของผมนะครับ และสำหรับในคลิปคลิปนี้นะครับผมเซลล์สองต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ